สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านลำเพลิน Official ครับตอนนี้เฮามาฮอดแล้วครับเวทีรัตนศิลป์ครับมื้อแลงพ้อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพอขึ้นเวทีนี้มื้อแลงครับพี่น้องสุดยอดแฮงอันนี้ก็จะเป็นเวทีของปฐมบันเทิงศิลป์ครับนี่อุ้ยสุดยอดเลยดิตรงนี้ครับเป็นบึงสีฐานครับอยู่เป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับมื้อนี้ครับเป็นงานครบรอบหกสิบปีของทีมงานเอ่อของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับตอนนี้ครับพี่น้องครับเดินทางมาหอดจอดถึงแล้วครับตอนนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่แม่นข่อยมาหอดผู้เดียวสาวน้อยย่างเลาะก่อนฝั่งนู้นจะเป็นของศิลปินภูไทยนะครับเออศิลปินภูไทยนะครับสุดยอดมากนะครับศิลปินภูไทยเวทีเพิ่นก็เป็นสีอันเขียวนอทางพุ่นนะครับนำโดยพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ครับไอ้ทางบุญครับอันนี้ก็จะเป็นทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์ครับนำโดยพ่อดาบซอครับแม่อิ๋วครับนี่ครับหัวหน้าน้อยนะครับสุดยอดมากครับบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับและตรงนี้คือเวทีรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนี่ครับเออเฮามาเล่นนี่ละนี่นะครับตรงนี้เลยนะครับสุดยอดมากอันนี้คือหม่องเฮาเล่นครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโอ้ยแก้วครับพี่น้องเอ้ยมาเมืองเด้อเออพบกับทีมงานนะครับศิลปินนะครับนำโดยพ่อโจน้องหญิงนะครับบอสโจน้องหญิงนะครับนี่เฮาเล่นนี่แหละพี่น้องยามมื้อแลงมื้อนี้ครับสุดยอดลำเพลินมาขึ้นครับเวทีอันทรงเกียรติของรัตนศิลป์นะครับอินตาเทราชนะครับเพิ่นว่านี่เปิดวงนี่พี่น้องนะครับนี่รถบ้านเพิ่นนี่โอ้สุดยอดครับบรรยากาศสุดยอดมากบอกเลยนะครับเออเออเวทีเพิ่นเนาะเวทีเครื่องเสียงหยังเพิ่นกำลังจัด <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าจักหน่อยเล็กน้อยจังปานกลางครับป๊าดโธ่สุดยอดเลยรัตนศิลป์ครับเออมีแต่บ่รู้ว่าอั่นเฮาสิได้ขึ้นตอนใดจั่งไงนะครับยังบอกบ่ได้นะครับบอกบ่ทันได้ได้เด้อพี่น้องเออสวัสดีครับสวัสดีครับผมป๊าดโธ่ เนี่ยครับพี่น้องรัตนศิลป์อินตาชัยราช นึกจะเป็นบริเวณนะครับ บึง ศรีฐานนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ แรงนี้พบกันแน่นอนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ครับเดือนนี้ครับ พบกันแน่นอนครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทีมงานศิลปินพระเอกนางเอกครับ บอสโจน้องหญิงครับนี่ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ สถานที่ มื้อนี้กระแดดส่องว่าซั่นเนาะโอ้ฮ้อน สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อ๋ออันนั้นคือมือไฟคนที่ไปช่วยงานของสาวน้อยเพชรแพงครับ เอ่อซื้อมายังบุจำไม่ได้ ทำอะไรกัน นะครับนี่สุดยอดมากนะครับบรรยากาศเดี๋ยวพาพี่น้องมาบรรยากาศรอบๆอันนี้คือเวทีของสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ยืมเวทีอันของอัน รัตนศิลป์นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเมือง ไปดูเวทีของศิลปินผู้ไทยครับ ศิลปินผู้ไทยนะครับ เดี๋ยว พี่ใช่ล่ะ นี่ครับบรรยากาศ พ่อค้าแม่ขายเขาโอ้สุดยอดเลย มีถังขยะนะครับนี่ ในการอำนวยความสะดวกเพื่อจะไม่ให้งานแบบ มันจะบ่ได้สกปรกครับเออ มันใหญ่สิได้สะอาด อันนี้กองทัพยูทูบเบอร์สาวน้อยวันนี้มาได้พี่น้อง นี่ยังไม่มานะครับแบบ มาเฉพาะ ตัวผมนะครับ หลังจากเมื่อคืนเราเดินทางมาจากกทมนะครับ ฮอดวังเสาร์นี่แหละ หลังจากที่เล่นเสร็จเมื่อคืนครับบิ๊กซีเพชรเกษมหกสิบห้านะครับ เขาก็เดินทางมาที่ขอนแก่นนะครับ เออ บึงศรีฐาน นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวให้มึงเวทีของศิลปินผู้ไทยครับ เป็นเป็นยังไงแนว ติดลมสิ เออ มองนี่ เวทีของ เอ่อ หมอลำ บ้านของผมครับหมอลำกาฬสินธุ์ นะครับ เนี่ย แก้ว ศิลปินภูไทยนะครับ รู้สึกว่ารถเพิ่นจะติดลมหลายคัน โอ้เวทีเพิ่น นี่ครับ เป็นหมอลำคณะแรกครับที่ผมติดตามนะครับ นี่คือคณะที่ผมติดตามเลยนะครับ ศิลปินผู้ไทยนะครับ แต่ว่าผมไปอยู่สาวน้อยครับ <laughs> เออ มักเขาชื่นชอบครับ เออ แล้วชื่นชอบในผลงานการแสดงของเพิ่นนะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับ เป็นหมอลำอำเภอคำม่วงครับพี่น้อง เออ หมอลำ หมอลำผู้ไทยนะครับ นี่ นะครับ โอ้ ทีมงานเพิ่นเอาสู้ๆครับ สู้ๆของทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับ แล้วก็หมอลำหมายเลขหนึ่งนะครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับ หมอลำหมายเลขหนึ่ง ปฐมบันเทิงศิลป์ เดี๋ยวพาพี่น้อง ไป ไปเมืองปฐมครับ ตอนนี้มีสามเวทีนะครับที่เห็นนะครับ ที่ผมมองเห็นมีอยู่สามเวทีนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็ที่มีกองรักษาความปลอดภัยนะครับ รักษาความปลอดภัยของ ของบริเวณงานนะครับ เออ อันนี้ก็ทีมงานของปฐมบันเทิงศิลป์ครับ หมอลำหมายเลขหนึ่งครับ ประถมบันเทิงศิลป์นะครับ สุดยอด นี่ครับ โอ้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดเร็วเนาะ มันติดตั้งระบบเร็วนะครับ มันก็อยู่ขอนแก่นนี่เนาะ เออ อันนี้หมอลำขอนแก่นนะครับ เขาสังเกตเรื่องพี่น้องครับ สมัยนี้นะครับ มันยุคสมัยของยุคไฮเทคครับ รถ อะไรที่สามารถใช้ในความทุนแรงได้ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ลำโพงนะครับ รถตู้ลำโพง รถนี่อย่างต่างๆที่สามารถเฮ็ดใส่รถเฮ็ดแทนนะครับ นี่ อันนี้เป็นปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ นี่ครับ เนี่ย เป็นไหนพี่น้อง จุใจกันเลยทีเดียวครับ ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ โอ้ ใส่ ใส่บอสเทคคือกันอยู่ครับ ตู้ เออ เอา ดึงกันแล้วบัดนี้ อ๋อ พื้นที่มันกะ อันนี้จักหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ว่าปฐมปีนี้กะเวทีอลังการนะครับ เวทีสวยนะครับ แต่ศิลปินผู้ไทยเรายังไม่ได้ นี่ยังนี่อ๋อนี่รถของพ่อวีรพงษ์นะครับ ศิลปินผู้ไทยเออ นี่ก็เป็นทีมงานศิลปินผู้ไทยเอาพี่น้องครับ พบกับช่องบาสลำเพลิน Official นะครับใน คลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็ไว้สมีสากลนะครับ แต่ว่าจะน่าจะมีอีกทีมงานหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าทีมงานอะไร น่าจะเวทีกลางนะครับ พี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับพบกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็ไว้สมีสากลนะครับเด้อสวัสดีครับ